กล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า นางสาววิริยาโอชกุล ขอให้สัตย์ปฏิญาณว่า ข้าพเจ้า จะรักษาไว้ซึ่ง ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า ไว้เป็นมรดกตกทอด แก่ลูกหลานสืบต่อไป ข้าพเจ้า จะรักษาไว้ซึ่ง ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า ไว้เป็นมรดกตกทอด แก่ลูกหลานสืบต่อไป ข้าพเจ้า จะรักษาไว้ซึ่ง ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า ไว้เป็นมรดกตกทอด แก่ลูกหลานสืบต่อไป
สืบต่อไป